อ่ะอย่างยาโกอัสปาสล่าสุดยังไง
ยาโกอัสปาสนะคะเกมที่เซลตาบิโก้เสมอกับเซบีย่า1-1เนี่ยมันมี จังหวะที่เหมือนเซลตาบิโก้จะได้จุดโทษช่วงท้ายเกมนาทีที่ 90+7 ผู้ตัดสินตอนแรกเนี่ยในสนามเป่าให้เป็นจุดโทษนะคะ
อืม อืม
จังหวะที่ดูวิคาสเนี่ยโดนเคซุสนาบาสเหนี่ยวล้มในกรอบเขตโทษ
อ๋อคือให้เซลต้าได้จุดโทษใช่ไหม
คือให้ได้จุดโทษแล้วมัน
อ่า
เป็นนาทีบาปไงคะ 90+7 แล้วอะ
อืมอืม
แล้วเซลตาบิโก้ก่อนหน้านี้8เกมเขาไม่ชนะใครเลยไง
อืมแล้วเกมนั้นเสมออยู่1-1
ใช่แล้วเกมนั้นเสมอ 1-1 ถ้าได้จุดโทษมันมีโอกาสจะชนะ 2-1แต่กลายเป็นว่า
ถ้าได้จุดโทษน่าจะ ชนะเลยอืม
พอไปเช็ค VAR ดึงกลับบอกว่าจังหวะนั้นไม่เป็นจุดโทษ
อืม อ๋อ อ่าอ่าโอเค
อืม
แล้วยาโกอับบาสเนี่ยไม่ได้อยู่ในสนามแล้วนะคะถูกเปลี่ยนออกมาแล้วเป็นกองหน้ามากประสบการณ์แต่ว่าไม่ได้อยู่ในสนามแล้วแต่แบบอารมณ์หงุดหงิดอ่ะคงอาจจะหงุดหงิดตัวเองตั้งแต่อยู่ในสนามแล้วว่าที่ยิงประตูไม่ได้
อ่า อืม อืม อืม
แล้วพอมานอกสนามนึกว่าทีมจะมาได้ประตู
อืม
โดยเฉพาะจุดโทษช่วงท้ายมันก็สำคัญกลายเป็นว่าถูกริบคืน
เนี่ยจังหวะนี้นะแต่ว่าเราไม่
แล้ว พอรู้ว่าทีมไม่ได้เนี่ยก็เลยเดินไปแล้วถ้าคุณผู้ชมมอง เห็นด้านขวาตรงกลางจอเห็นไหมคะ
นี่นี่นี่ นี่นี่ เนี่ยเขาจับละเขาจับจอ VR ละ
นั่นคือจอ VAR เขาจับจอแล้วทุ่มเลย
จอ VR อันนี้ก็คือจอที่กรรมการเนี่ยจะเดินมาดูเหตุการณ์นั่นแหละเนี่ยทุ่มแล้วนะครับนี่เหวี่ยงทุ่มไปแล้ว
ค่ะ ใช่ จอบอกว่าผมทำผิดอะไร
อืม
เออจอบอก
ไปทุ่มกรรมการหนุ่น
อืม
แต่ว่า
แต่กรรมการเขาก็ฟิตนะ
อัดบาสบอกว่าผมไปทุ่มกรรมการไม่ได้ไงผมทุ่มจอแทน
อืม ไม่ เดี๋ยวเขาจะเจ็บนี่เคซุนาบาสนะ
อืม
ก็นั่นแหละก็เดี๋ยวอาสปาสจะโดนลงโทษแน่นอนนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวรอติดตามบทลงโทษ
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่าสโมสรเซลตาบิโก้จะมีบทลงโทษอะไรด้วยไหมหรือว่าจะโดนลงโทษด้วยหรือเปล่านะคะ
อืม เนี่ย
ก็กลายเป็นว่านะตอนนี้รั้งอันดับที่ 18อะเซลตาบิโก้คือสถานการณ์ไม่ค่อยดี
หนีตกชั้นนะ ก็ 8นัดหลังสุดในเกมลีกเนี่ยมีแค่3แต้ม3แต้มไม่ใช่จากชนะด้วยคือเสมอ3แพ้5
อืม
12เกมลีกฤดูกาลนี้ชนะแค่เกมเดียว
เขาก็เลยหวังว่าจะชนะเกมนี้ไง
คือเหตุการณ์เนี้ยมันเงียบเห็นไหมคือมันก็แค่คุยกันนิดหน่อยแต่ถ้าเปลี่ยนว่ามันมาเกิดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยโอ้
แล้ว
โอ้โห
โหมันจะเป็นประเด็นแบบถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เปรียบเทียบให้ฟังว่าคือมันจะมีบอกว่าคือกรรมการอังกฤษเนี่ยก็มีปัญหาอะไรก็ใช่ซึ่งเขาก็ต้องพยายามยกระดับตัวเองต่อไปแต่ว่ากรรมการที่อื่นก็มีปัญหาเท่าที่พี่เห็นนะฟุตบอลโลกเนี่ยทำได้ดีมากนะ
อืม ครับ
ค่ะ
การตัดสินมันดูแบบมัน smooth มันดูใช่มันแล้ว
เนาะ
อืม
แล้วมันมี
มันมีระบบอย่างไอ้ล้ำหน้าที่มันเป็นอะไรอ่ะ
เป็น 3D
semi-auto เออ
เออ
semi-auto
พี่ว่าไอเนี้ยต้องเอามาใช้ละคือต้องลงทุนยังไงก็ไม่รู้แต่ต้องเอามาใช้นะ
ครับ
หรือแม้กระทั่งจังหวะออกหลังหรือยังไม่ออกหลังของทีมชาติญี่ปุ่นอย่างเงี้ยมันก็มีภาพให้เห็นชัดเจน
อืม
จริงๆอ่ะมูลค่าลีกรายได้เขาก็เยอะนะเขา
อืม
ใช
ทำไมไม่มาจัดการ
่
คืออย่างนี้มันจะกระทบต่อรายได้ของสโมสรเพราะเนี่ยเขามีการโหวตก่อนเปิดฤดูกาล
ตรงนี้ อืม
ค่ะ
ก็คือสโมสรส่วนใหญ่ไม่เอา
อืม
<laughs> สโมสรส่วนใหญ่ก็บอกว่าเอาเท่านี้ที่เป็นอยู่โอเคแล้ว ถูกไหมเพราะนั้นคุณก็ต้องรับผลตรงนั้นไปในเมื่อบางจังหวะที่มันดูยากเลยแต่พี่คิดว่าล้ำหน้านะไม่ต้องไปถึงไอเซมิอะไรหรอก
อืม ครับ
คุณตัดสินออกมาแล้วเนี่ยคุณตีเส้นให้เห็น
อืม
แฟนบอลก็พร้อมจะยอมรับคือมันอาจจะคาใจนะแต่ถ้าตีเส้นให้เห็นว่ามันล้ำนิดเดียวแต่ก็ได้ตีเส้นแล้วไง
ค่ะ
แต่บางจังหวะเนี่ยมันก้ำกึ่งนะพี่กุยจะตีให้ล้ำก็ได้จะตีให้ไม่ล้ำก็ได้อะ
แต่ว่าสุดท้ายถ้าตีแล้วเนี่ยต่อขอให้ตีเถอะ
เออ <laughs>
ถ้าเกิดว่าการลงทุนนั้นมันมหาศาลแล้วก็สโมสรส่วนใหญ่เขาก็ยังแบบเดี๋ยวมันกระทบต่อรายได้ตัวเองไงเขาก็
เออ
ค่ะ
เออ
ยังไม่โหวตให้อะไรเงี้ย
อืม
ก็ต้องรับสภาพแบบนี้ไป
แล้วเส้นหลังนี่ควรต้องทำไหม
อะไรนะ
เส้นหลังอ่ะ
เส้นหลังคิดว่าไม่น่าทำนะพี่กุย
มัน
มันนานๆเกิดขึ้นทีอ่ะ
ก็ดูที่เป็นปัญหามันก็เกิด 2ลูกนี้เองนะ
อืม
ค่ะ
อืม
คือแล้วพี่คิดว่าอย่างลูกเนี้ยประเด็นก็ไม่ได้อยู่ที่เส้นหลังไม่ออกไม่ออกถูกป่ะประเด็นมันอยู่ที่
ถูกต้อง ฟาวไม่ฟาว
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 เพราะนั้นก็อาจจะต้องนะในเรื่องของ
อืม
ดุลพินิจกรรมการนะมันไม่มีใครที่เห็นตรงกันหมดอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา